สวัสดีครับ วันนี้ จะพาทุกท่านมารู้จัก ประโยชน์ของ การดื่มกาแฟดำกันนะครับ สำหรับคนรักสุขภาพต้องรู้ กาแฟดำนั้น ถือเป็นหนึ่งในกาแฟที่มีประโยชน์มากที่สุด มากกว่ากาแฟหวานมันกลมกล่อม อย่าง คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ หรือกาแฟสำเร็จรูปเสียอีก เนื่องจากกาแฟ อุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และมีส่วนช่วยในการต้านโรคร้ายต่างๆอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่า แม้กาแฟดำจะมีรสชาติเข้มข้น แต่ก็อย่าลืมว่า หวานเป็นลมขมเป็นยาเริ่มสงสัยกันแล้วสิว่า ประโยชน์ของกาแฟดำ มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ หนึ่ง กาแฟดำช่วยป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบซี ประโยชน์ของกาแฟดำ อันดับแรก เกี่ยวข้องกับโรคไวรัสตับอักเสบซี ที่เป็นโรคที่มีความอันตรายเป็นอย่างมาก แต่จากการวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟดำเป็นประจำทุกวันสามารถบรรเทา และป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบซีได้ โดยจะต้องดื่มกาแฟอย่างน้อยวันละสามถ้วยต่อวัน แต่ ทั้งนี้ ก็ต้องอยู่ ดูที่สุขภาพด้านอื่นๆของตัวคุณด้วย เพราะบางคนอาจมีโรคประจำตัวที่ถูกห้ามไม่ให้ดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มคาเฟอีนนั่นเองนะครับ สอง กาแฟ กาแฟดำช่วยลดความอ้วน หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการดื่มกาแฟเป็นสาเหตุที่ทำให้อ้วน แต่ความจริงแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของกาแฟดำ เพราะกาแฟดำมีส่วนช่วยในการละลายไขมันได้ดีและสามารถให้พลังงานทดแทนได้ ซึ่งการดื่มกาแฟเป็นประจำหลังมื้ออาหาร ถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดเนื่องจากกาแฟจะเข้าไป ทำให้ไขมัน ที่ทานเข้าไป แตกตัวและสลายไปอย่างง่ายดาย โดยไม่จับเป็นก้อนนั่นเองแต่จะต้องเป็นกาแฟดำที่ปราศจากน้ำตาลเท่านั้นนะครับ สาม กาแฟดำช่วยป้องกันโรคหอบ ฟังดูเหมือน จะไม่น่าเชื่อ ใช่ไหมล่ะครับ ว่าอีกหนึ่งประโยชน์ของกาแฟดำคือความสามารถในการป้องกันอาการหอบหืดได้ นั่นก็เพราะ โรคหอบหอบเกิดจากการที่ประสาทสำรองถูกกระตุ้น จึงแสดงอาการหอบออกมาแต่เมื่อดื่มกาแฟดำเป็นประจำ ฤทธิ์ของกาแฟดำจะเข้าไปช่วยระงับการตึงเครียด ของประสาทสัมผัสสำรอง และไม่ทำให้เกิดอาการหอบนั่นเองครับ สี่ กาแฟดำช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ใครว่าดื่มกาแฟแล้วใจสั่นนอนไม่หลับ แถมเสี่ยงโรคหัวใจเป็นอย่างมาก ไม่จริงเลย เพราะ อีกหนึ่งประโยชน์ของกาแฟดำ เมื่อดื่มบ่อยๆจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจได้ดี เนื่องจากในกาแฟดำมีวิตามินบีรวมชนิดหนึ่ง ชื่อว่า นิโคติน ซึ่งจะช่วยลดคอเลสเตอรอล ในเลือดป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว จึงไม่ทำให้เป็นโรคหัวใจแถมลดความเสี่ยงภาวะไขมันในเลือดสูงอีกด้วยแต่สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วไม่ควรดื่มกาแฟเด็ดขาดนะครับ ห้า กาแฟดำช่วยป้องกันโรคมะเร็ง มะเร็งร้ายก็สามารถป้องกันได้ด้วยการดื่มกาแฟดำ เพราะประโยชน์ของกาแฟดำคือการ มีกรด อะซิติก ที่จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของก้อนเนื้อร้าย และทำลายเซลล์ผิดปกติ ที่อาจกลายเป็นมะเร็งในวันหน้า เมื่อดื่มบ่อยๆ จึงหมดห่วงเรื่องมะเร็งร้ายมาเยือนไปได้เลย แต่ กาแฟ จะใช้สำหรับป้องกันมะเร็งในขั้นต้นเท่านั้นไม่สามารถ ใช้เพื่อรักษาโรคมะเร็งได้นะครับ หก กาแฟดำช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ อาการปวดศีรษะบ่อยๆสามารถบรรเทาได้ด้วย การดื่มกาแฟดำได้เช่นกัน เพราะ ประโยชน์ของกาแฟดำคือการมีคาเฟอีน ที่มีส่วนช่วยในการขยายหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และ ระงับอาการปวดศีรษะได้ เนื่องจาก นี้ยังสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะเนื่องจากอาการเมาค้างจากการดื่มสุราและของมึนเมาอีกด้วย แต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรดื่มมากเกินไป เพราะอาจเกิดผลเสียได้เช่นกันนะครับ เจ็ด กาแฟดำช่วย ชะลอวัยนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากแก่เร็วแค่ดื่มกาแฟดำบ่อยๆก็จะช่วยชะลอวัยได้ เพราะประโยชน์ของกาแฟดำจะทำให้ออกไซด์แตกตัว ลดการสะสมของออกซิเจนที่มีมากเกินไปจนทำให้แก่เร็วนะครับ พร้อมทำให้ผิวพรรณเต่งตึงกระชับ ป้องกันการเกิดริ้วรอยและรอยเหี่ยวย่นของผิวได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว แบบที่คุณเองก็แทบไม่ต้อง ซื้อครีมราคาแพงๆมาใช้เลยนะครับ แปด กาแฟดำช่วยกระตุ้นความจำทำให้สมองทำงานดีขึ้น การวิจัยพบว่าอีกหนึ่งประโยชน์ของกาแฟดำคือความสามารถในการเพิ่มระดับของฮอร์โมน ที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในคนแก่ได้เมื่อดื่มกาแฟวันละ สี่ถึงห้า แก้วกาแฟดำ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาท ลดอาการหลงหลงลืมลืมได้นะครับ เก้า กาแฟดำช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน ประโยชน์ของกาแฟดำอีกข้อที่สำคัญคือช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน เมื่อดื่มกาแฟดำไม่เกินวันละสามแก้ว หรือสามร้อยมิลลิกรัมนั่นเองนะครับ เนื่องจากมีผลการวิจัยพบว่า กาแฟดำสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุนและกระดูกสะโพกหักได้นะครับ สิบ กาแฟดำช่วยลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับตับได้ กาแฟดำยังมีประโยชน์ต่อตับอีกด้วย เพราะประโยชน์ของกาแฟดำคือการช่วยลดและป้องกันโรคต่างๆ ที่เกี่ยวกับตับได้ไม่ว่าจะเป็นการลดตับอักเสบ ลดการเกิดพังผืดในตับ ลดความเสี่ยงของโรคตับแข็งจากการดื่มสุรา โรคไวรัสตับอักเสบ ไขมันพอกตับ และโรคมะเร็งตับเป็นต้นนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง ได้รู้ประโยชน์ของกาแฟดำ แบบนี้แล้ว ใครที่เคยคิดว่ากาแฟดำไม่มีประโยชน์ แถมรสชาติที่เข้มข้นจนรู้สึกฝืดคอ ควรคิดใหม่โดยด่วนนะครับ แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมว่ากาแฟก็มีข้อเสียเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอาการนอนไม่หลับปัสสาวะบ่อยส่งผลเสียต่อทารกในครรภ์ เกิดการอักเสบในกระเพาะอาหาร และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นจึงควรดื่มกาแฟอย่างน้อย ให้พอเหมาะ และ เติมน้ำตาลหรือ คอฟฟี่เมตให้น้อยที่สุดเพื่อป้องกันเบาหวานนั่นเองนะครับ และนี่คือเรื่องราวดีๆมีประโยชน์ ที่เรา นำมาฝากท่าน ในวันนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ